มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยงนำสาวพรแกง
ตักใส่จานเนาะ
นี่ทุกคน
นี่
จะแซ่บบ่ทุกคน
จะแซ่บ
เด้อกินนำสาวพรเด้อ
สบายดีทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยนำเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่โยดเด้อ วันนี้บ่โยดออกมาหน้าสาวพรเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน มาในบรรยากาศลมหนาวเนาะอ่ามัน ฮอดฤดูหนาวแล้วมันสิก้าวเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะวันนี้กาสาวพรสิมาเฮ็ดอ่าแกงปลาใส่หมกโบบเนาะ ก่อนจะไปรับชมนั้นฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปนี้เด้อขอขอบใจ ตอนนี้สาวพรก็ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปถามเบิ่ง สบายดีสาวพร
สบายดี
มื้อนี้นะสิเฮ็ดเมนูหยังให้ เอฟ ซี เบิ่งมื้อนี้
ว่าสิแกงปลาใส่หมักโบบ
แกงปลาใส่หมกโบบเนาะ
บัวหมักโบบมันใหญ่แล้วบ่
หมกโบบก็อยู่อยู่บนนี้เลยเนาะทุกคน
ไปเบิ่ง อืม
อันนี้เจ้าปูเองบ่นี่
ปูแต่ยามอันนั้นพุ่นละมันเกิด
มันมีอยู่ว่าหมกโบบนี่เนาะ
จาก เห็นดอกมันแต่บ่ฮู้ว่ามันหมากมันใหญ่แล้วบ่
อันนี้ก็คือ หมกโบบสาวพรนะทุกคนเพิ่นปลูกไว้กินนั่นแหละ เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นไปเอาให้เบิ่งเลยเนาะ เฮ็ดเอาเลยสาวพร
มันไม่ค่อยมีมาก มาบ่มงันหรอก สิเอายอดมัน ยอดมันแกงใส่ปลา ขึ้นเอาขึ้นเบิ่งกันว่ามันมี ขั้นใด
สาวพรเอาคันไดใกล้ขึ้นเลยทุกคน ระวังตกเลยสาวพรเด้อ จับดีๆได้ บรรยากาศตอนนี้ก็
ล่ม
ร่มแห้งเลยทุกคนหน้าสาวพรนี่ เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว เอาสาวพรก็ยังบ่ได้เกี่ยวอยู่ใกล้สิล้มหมดแล้วเห็นบ่
เอาดอกมา
นี่ดอกงามๆเลยทุกคน
มากมันทันละอันใหญ่ค่ะ
มีบ่มากมันสาวพร
มันเป็นมะโบบงั่นบ่เนาะ เอายอดมัน
เอาดีๆได้สาวพรตกได้ เป็นแต่ดอกเนาะทุกคนดอกงามๆดอกโบสาวพร หาอยู่หากินตามธรรมชาติทุกคนบ้านนอกคอกนาสิประมาณนี้แล้วเนาะสาวพร
แม่น มามันทันใหญ่มามัน
ได้หลายบ่สาวพร
ให้ซ้ำนี้ เอาดอกมันก่อน
ได้บ่หลายปานใดนะทุกคนเต็มกำมือเลย
มันถ้าเราเป็นมากพี่น้อง มันน่าจะเป็นมะบวบงั่น
อืม
เอายอดมันมาแกง
บ่มีมากเลยทุกคนหมอกบกมีแต่ยอดมัน ยอดงามๆมียอดตั้งข้างหลัง บรรยากาศลมหนาวสาวงามแล้ว
<laughs>
นี่
ซ้ำนี้แหละ เมื่อแกงใส่ปากคอ
ตอนนี้กาสาวพรขึ้นมาเถียงเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เพิ่นสิทำการแกงปลาแล้วบัดนี้ ใช้สาวพรปลาเจ้าว่า
ปลาเขาอยู่กับซ้ำ ปลาคอได้พี่น้อง
นี่ทุกคนนี่
เพราะว่าสิแกงใส่ยอดมะบวบนี่แหละ
ปลานี่เจ้ามาแต่ใช้ปลานี่
พอไปยามเมื่อเช้านี่พอไปยามเมื่อเช้า
อ๋อยามตอนมื้อเช้านี้เนาะ
ก็ ลมหนาวแล้วก็มันเลยปลาบืนปลาลงแบบมันหนาว
ปลาสิลงแล้วทุกคน
เมื่อคืน
ปลาคอน้อยปลาคอกั้งบ้านเฮานี่ ปลาคอหรือว่าปลาซ่อนนี่แหละ เดี๋ยวเพิ่นจะ ทำการ แกงใส่ยอดบักบวบเนาะบักบวบเพิ่นก็เอามาแล้วนี่ ตอนนี้กาสะพอนสีซอกเก็ตปลาแล้วเนาะ จักโตสะพอนปลานี่
หกโต
หกโตทุกคนนี่
ทำการแกงกัน
ยิงใส่ลาย วันนี้อ่ะ วันนี้น่าจะเช็ดอะไรบัดนี้
ค่อยสิโซเกตแล้วก็หั่นเป็นตอนแล้วไปแกง
ซอกเก็ตเนาะ
ใส่ มะบวบ
บรรยากาศอยู่เทงหน้าสาวพรคือเก่าเด้อทุกคน เพิ่มเติมคือลมแห้งวันนี้ลมพัด มื้อใดเกี่ยวข้าวจ้ะนะสาวพร
มื้ออื่นคิว
ลมมาแล้วคันบ่เกี่ยวมันก็ล้มแล้วเนาะ
อืม เกี่ยวโทรศัพท์พรเด้อทุกคน
ได้ใจดีมาเกี่ยวซอยสาวพรเด้อ
<laughs>
เอฟ ซี ทุกคน
ต้มไก่ให้กิน
สาวพรสิต้มไก่สู่กิน เป็ดไก่เพิ่นหลายเด้ออยู่นานี่ แกงไส้ยอดบักโบกแล้วก็แกงไส้หน่อไม้ส้มบ่สาวพร
เลย ว่าสิแกงอันมาโบผัดมันยังมีทันเป็นมันกำลังเป็นดอกอยู่ เลยเอายอดมันมาแกงแทน
สาวผู้ไทยแกงปลาสู่กินเด้อทุกคน แกงแซ่บๆเลยเพิ่นว่า
ซอเก็ตกินสบายเนาะ
ลมแห้งๆอะสาวพร
มันฮอดยามหนาวแล้วก็ล่มแล้วบัด
เริ่มก้าวก้าวเข้าฤดูหนาวแล้วทุกคน
เดือนสิบเอ็ดแล้ว
โอเคแล้วแล้วทุกคนนี่ปลาคอหกตัวปลาคอหรือว่าปลาซ่อนนั่นแหละภาษาไทยก็น่าจะประมาณนี้แหละ แต่สิแกงหมดตัวนี้บ่สะพอนนี่
โดยสิแกงเบิดนี่แหละ
แกงเป็นตัวเลยบ่
มันบ่ได้ล่ะ มาแล้วค่อยก็มาหั่นเป็นตอน
เพิ่นว่ายังสิหั่นเป็นตอนอยู่ได้ทุกคนนี่ปลา
มาเด้อทุกคน กินแกงปลาตอนเที่ยงๆนำสะพร
วันสะพอนเฮ็ดกินกินเที่ยงหรือว่ากินง่ายเนาะทุกคนวันนี้นะหั่นเป็นตอนบ่สะพอน
นี่ เราจะหั่นเป็นตอนเพราะมันยังมันยังเปื่อยไว้มันตอนแกง
กินง่ายเนาะ บัดนี้เฮ็ดแนวใดแนวเลิศสะพรบัดนี้
ค่อยสิใส่อันยอดผักเลย ซื้อหัวผักอันนี้นะพี่น้อง มันจังหอมแน่
ใส่หอมโบ้เนาะหอมโบ้หอม หัวผักนะทุกคน
ดอกมะโบก ยอด นี่ยอดมะโบกเลยพี่น้อง
ภาษาผู้ไทยบ้านสะพรเด้อทุกคน
มีได้มะมันซื่อแล้วก็
ยอดมาโบกเพิ่นว่า
เห็นแต่ยอดมัน ถ้าได้สแกงเสื้อมะมันแซ่บ หอม อันนี้ก็แกงเสื้อยอดมันเอา มะมันมีมันใหญ่ ค่อยสิเสิร์ฟพร้อมเดียวเลย
นี่ทุกคนใส่หม้อเลย ต้ม นี่ แกงปลาใส่หม้อโบก
ค่อยสิเสิร์ฟอัน หน่อไม้เค็มนั่น
หน่อไม้ส้มเนาะ
หน่อไม้ส้ม
สะพรสิใส่หน่อไม้ส้มได้บัด หน่อไม้ส้มเจ้าเฮ็ดเองบ่สะพร
แม่นเฮ็ดเองแต่
ทุกคน
ยามมันหน่อไม้อ่อนหลายๆพุ่นละพี่น้อง แล้วก็เอามาเอ็ดไว้เสื้อแกงปลาต้มปลาแกงกบแกงตัวเนี้ย
หน่อไม้ส้มนี่ทุกคนใส่ลงไปนี่
เสื้อเลย เสื้อไปหลาย
ปลาใส่หน่อไม้ส้มนี่เป็นตาแซ่บแล้วทุกคนนี่ สูตรสาวพรเด้อนี่ สูตรสาวพรสาวผู้ไทย
ค่อยก็ สิตับมาคิดซะเลย
สาวผู้ไทยเฮ็ดกินแซ่บเด้อทุกคน
อันนี้ก็มะแหงเป็นกินกับแกงป่า
อันนี้ภาษาบ้านภาษาผู้ไทยเจ้าเอิ้นมาแหงบ่อันนี้
เป็นมะแหง
มาแหงได้ทุกคนเนาะบ้านสาวพรเนาะ
<laughs>
บ่ฮู้ว่าทางอื่นสิเอิ้นจั่งใดเนาะ
โหทางอื่นเอินเอาเลย
มักแหงหรือว่ามักแข้งเนาะน่าจะมักแข้งนี่แหละภาษา ภาษาไทยประมาณนี้แหละ นี่
ตาเกิดค่อยกะ
คือแป้งโน่สาวพรเนาะภาษาผู้ไทยภาษาสาวพรเอิ้น คือแป้งโน่เด้อทุกคน ปึ๊บลงไป
ค่อยก็เสิร์ฟแป้งโน่เลย พดแล้วก็คือ ตักกินได้เลยพี่น้อง
อ๋อลมแห้งๆทุกคน ใส่น้ำก่อยบ่สาวพร
ก้อยแจ่ว ก้อยแจ่วมาก้อยมะคิด ก้อยมะเผ็ดนั่นแหละ
ใส่ลงไปเลยเนาะทุกคนนี่
แล้วก็ลงไปค้างเสื้อไผ่แล้วก็
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วทุกคน
ซุกแล้วก็ กินได้เลย
วันนี้ค้างใส่ไฟบ่บัดนี้
โดย
เดี๋ยวสาวพรสิเอาไปค้างใส่ไฟเนาะทุกคน ตอนนี้กาสาวพรลงมาค้างใส่ไฟแล้วทุกคน ดังไฟอยู่ตารางเพิ่นว่า อยู่เถงมันบ่มีบ่อนดังไฟเพิ่นว่า
ลมพัดอะไรพี่น้อง สิซุกไว้อยู่บ่น้อ
ลม ลมแห้งๆเลยทุกคน
นั่งบังลมก่อน
นี่ไฟเริ่มลุกแล้ว ลมแห้งๆหน่อยสาวพร
แม่น
ไข่เบิ่งไข่เฮอ เอฟ ซี เบิ่งด้วยสาวพร
ยังมีทางละพด
นี่ประมาณนี้แหละทุกคน แกงปลาสาวผู้ไทยสาวพร ลมแห้งแห้ง
ผลเยอะ
สุกแล้วบ่สาวพรนี่
พดแล้วได้พี่น้อง
เริ่มพดแล้วเด้อทุกคนนี่
อืม
เป็นตาแซ่บแล้วนี่สีมือสาวพรนี่ แกงปลาส้ม
ลมพัดก้นหม้อมันเลย นานพด หอมแล้วหอมยำโบบแล้วพี่น้อง
สาวผู้ไทยแกงปลาแซ่บเด้อทุกคนนี่ ได้กินแล้วนี่
อีกจักหน่อยก็ได้กินแหละ
หาอีกจักน้อยเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาขึ้นไปเทงกิน ให้ เอฟ ซี เบิ่งเลย สุกแล้วบ่สาวพรตอนนี้
สุกแล้ว
สุกแล้วเด้อทุกคนวันนี้เป็นตะกินแล้ว
สะพอนสีชิมมึงก่อน
นี่หน้าตา
เป็นแต่แซ่บบ่ทุกคน
หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย
ชิมมึงก่อน ว่ามันจางหรือมันเค็ม
เดี๋ยวสาวพรซิม
พอดีพี่น้อง
แซ่บแล้วบ่สาวพร
พอดีแซ่บเลย ไม่ได้จางไม่ได้เค็ม เรียกสิปรุงแล้วก็ขึ้นไปกิน
เอาขึ้นไปเลยเนาะเสิร์ฟใส่จานเลยสาวพร ได้ที่ได้ทางแล้วทุกคน ปรุงแล้วทุกคนสาวพรเอาขึ้นเข่งแล้วมัน ละกินในเข่งเครื่องเข่งหมดละ
มีมีเบิ่งจับคันใด
ระวังตกได้สาวพรเลย
ตกนี่ไม่ได้กินนี่พี่น้อง เอ้ย
เออขึ้นไปแล้วตอนนี้สาวพรขึ้นมาฮอตเข่งแล้วทุกคนนี่ สาวพรสิตักใส่ถ้วยหรือว่าตักใส่จานเนาะ
นี่ทุกคน
นี่ จะแซ่บ
ตาแซ่บบ่ทุกคน เด้อกินน้ำสะพอดเด้อ
แซ่บสาวพรเด้อทุกคน
ตอนจักหมดเลยได้ พอดีถ้วยหนึง
อืมเป็นแซ่บทุกคนหน้าตาประมาณนี้
กินข้าวง่ายน้ำเดียวเด้อทุกคน
แซ่บๆสาวพรเด้อทุกคน
มาเด้อทุกคนกินข้าวเทงน้ำสะพอน แกงป่าแบบบ้านๆ
กินอยู่เทียงให้เทียงหน้าเนาะสาวพร
กินกับข้าวเหนียว
เหนียวแล้ว
อันก็มาแห้ง
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน ขอบใจที่รับชมคลิปแต่ต้นจนจบเนาะลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายสาวพร
บ๊ายบาย
พบกันคลิปหน้าเด้อทุกคน